โหเธอ นี่มื้อดึกคืนนี้ก็นี่จ้ะเธอข้าวผัดพริกหยวกนะจ๊ะเธอพี่เลี้ยงฉันจัดการมาจ้ะ นี่ผักพริกหยวกกับหมูสับนะจ๊ะและนี่แกงเลียงเธอเขาบอกว่าวันนี้ให้กินแกงเลียงเพราะว่าเขาบอกว่าฉันเป็นหวัดฟึดฟัดเขาเลยให้กินแกงเลียงแต่ว่าอันนี้คือ ยำปลากระป๋องเธอนี่วันนี้เธอบำรุงหมดพริกเพิกนี่วิตามินซีทั้งนั้นเธอนี่คือตักข้าวกับข้าวผัดพริกหยวกอะเธอ นะคะสูตรของฉันนะบ้านฉันนี่เธอและนี่คือแกงเลียงเธอแกงเลียงคือแบบว่ากินให้มันโล่งคอโล่งจมูกเธอเขาบอกว่าช่วงนี้แบบ คนเป็นหวัดเยอะแต่ฉันว่าแกงเลียงนี่จริงๆเขาให้กินเพื่อให้คน กินคนท้องไม่ใช่เหรอเธอคนท้องแล้วแบบว่ามีลูกไม่ใช่เหรอเธอ <laughs> ฉันเริ่มงงกับพี่เลี้ยงฉัน อ่ะแต่มันอร่อยมากเธอชื่นใจมากเธอนี่บอกเลยนี่เธอดูสิ ครบสูตรแกงเลียงฉันพูดได้เลยนะว่าอร่อยมากนะและนี่คือแบบข้าวซึ่งแบบว่านี่พริกก็มีวิตามินซีจ้ะกินกันเข้าไปเธอนะฮะกินเข้าไปและอันนี้เธอยำปลากระป๋องฉันพูดได้เลยว่ายำปลากระป๋องคือเด็ดมากนี่พี่เลี้ยงฉันจัดเต็มมากเธอดูนี่ นี่เธอ อันนี้คือแบบว่า ชื่นใจพูดได้เลยนะว่าชื่นใจมากยำปลากระป๋อง สรุปแล้ววันนี้อาหารแบบว่าง่ายๆเหมือนเดิมแต่อร่อย เธออร่อยจริงๆฉันบอกเลยนี่คืออาหารเบสิกของบ้านฉันเธอ อร่อยจริง กินไม่เลิกเลยนะคุณตือดูทำท่ากินสิ เออ อร่อยใช่ปะ <laughs> ถามตัวเองอ่ะเธอ มันอร่อยจริงๆนะอร่อยฉันก็ต้องบอกว่าอร่อยเธอนี่ไงแกงเลียงเธอกุ้งแน่นมากและนี่คือข้าวผัดพริกหยวกนะเธอพริกหยวกหมูสับอะเธอเข้าใจปะเธอและนี่คือนี่ไงยำปลากระป๋องเธอมันแบบว่าอร่อยมากอร่อยจริงเจอกันนะจ๊ะเธอบ๊ายบาย